สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับกิจกรรม stou Night Market นะคะ ซึ่งในครั้งที่ 2 นี้เราจะจัดการในวันที่ 18 มีนาคม 2568 นะคะ ณ ลานอุทยานการศึกษารัชมังคลาภิเษกค่ะ ในช่วงระหว่างเวลา 17.30 น. ถึง 20.30 น. โดยประมาณนะคะ
ภายในงานนะครับก็จะพบกับการแสดงความสามารถของน้องๆเยาวชนจากหลากหลายโรงเรียนนะครับแล้วก็พี่ๆจากมสธนะครับแล้วก็มีการแสดงสด full band และการแสดง folk song ด้วยครับ
และพบกับกิจกรรมฟรีเวิร์กช็อป DIY นะคะ ในเดือนมีนาคมนะคะ จะมีกิจกรรมประดิษฐ์พวงกุญแจเรซินนะคะ แล้วก็ตกแต่งถุงผ้ารักโลกนะคะ
อิ่มอร่อยกับ food truck ร้านอาหารและเครื่องดื่มช็อปสินค้าจากชุมชนในอำเภอปากเกร็ดสินค้าแฟชั่น และงาน handmade สุด cute
บูธให้ความรู้จากสถาบันยุวทัศน์แห่งประเทศไทย และยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายค่ะ
พิเศษสุดๆสำหรับ 100 ท่านแรกที่มาร่วมลงทะเบียนกับเรานะคะ จะได้รับของที่ระลึกเป็นพวงกุญแจกลับบ้านไปด้วยนะคะ
แล้วกลับมาพบกันที่มสธนะคะ